เขาบอกว่า
เยอะมาก
เว้ยใหญ่ มาแล้วจ้าชีมาแล้วจ้า
L
มาแล้วจ้ามาเรียกมาแอลค่ะ ผู้ชายมากรุงเทพ
พอเลยเจ๊ไก่
เขาคงเลยค่ะเดี๋ยวก็เป็นลูกก็เคยลามนะจริงๆแล้วการต้องเจ็บถูกไหมก็ต้องเจ็บอะไรเงี้ยแต่คืออ้าวหล่อนเคยโดนหรอ
เออ
รายการต่อไปนี้ไม่ใช่รายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เพราะมีเนื้อหาที่ไร้สาระและหยาบคาย กูบอกแล้วนะ อย่าให้กูเห็นว่าเม้นด่ากู
วันนี้เราจะพาไปรับกระเทยคนหนึ่งเป็นกระเทยที่เหี้ยมากเหี้ยที่สุดเท่าที่รู้จักมาแต่นางคือเป็นลุกแบบลุกอย่างเดียวนางไม่รับตอนนี้กำลังจะขับรถไปรับนางแล้ว
สวัสดีค่ะ อีดอกเรานัดสถานที่อีดอกให้กูมายืนใต้ต้นไม้ดีกูโดนลุมตี แล้วหล่อนขับย้อนสอนทำไมล่ะอีดอกนี่แล้วหล่อนทำช่อง YouTube ในอีดอกคือกูอยากจะบอกอีดอก
เออ
sponsor ต้องเข้านะ sponsor ครีมกันแดดอ่ะอีดอก
เหี้ยมาก
พิธีกรหน้าดำมากอีดอกแต่ฉันไม่เล่าเรื่องเฮียนะมาดูเฮียอีดอก
โอเคไม่เล่าเรื่องเหี้ยเอาแบบซอฟๆมัน
ฉันก็ดูอยู่อีดอก EP แรกหล่อนเอาอีเก้งอ่ะอีเก้งตัวกลางมานั่งแอปทำไมเป็นอะไรนั่งแอป
เป็นไง
แอปแบวอีดอกแบวเอ่ยอะไรเอ่ย
เพราะว่าไม่อยากมีผัวอยากมีเงินเยอะ ถ้ามีเงินเยอะแล้วก็ไปเสือผู้ชาย
อ๋อ
ตัวหน่อย
หล่อนแนะนำตัวหล่อนชื่ออะไร
หล่อนชื่อรายการอะไรเอาดีๆหล่อนมีชื่อรายการยังอะไรตั้ง
รายการเย็บเก่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ยินัดีเข้าสู่รายการเย็บเก่งค่ะสโต้งสกายนะคะต้องคุยแต่เรื่องปะหล่อนเชิญฉันมาเนี่ยคือเอาฉันมาปาระเบิดหรือให้ฉันปาระเบิดใส่หล่อน
บ
อะดีๆชื่อช่องว่า Tony Ton กูดูว่าโทนี่ผีอีดอกนะอย่างกับผี
เออ เหี้ยสาบานว่าเรื่องทั้งหมดที่จะเล่าวันนี้ไม่ตอแหล
อีดอก จะตอแหลได้ไงคนดูเขาก็รู้ป้าอีดอกอาสาบาน
สาบาน สาบานกับคนดูสาบาน ถ้าตอแหลขอให้พูดตามกู
ท้าตอแหลขอให้
ขอให้เป็นเอด
สวย ก็เป็นรู้ก็เคยลามนะแต่ก็
มันไม่ใช่
คือมัน มันไม่ใช่ว่ามันเจ็บมันอีดอกเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วฉันก็ไม่เคยพอหลังจากนั้นน่ะฉันก็ไม่เคยคิดที่จะพยายามนะว่าเวลาคนขอฉันลุกแย่ฉันเข้าไปอะไรเงี้ยจริงๆแล้วการต้องเจ็บถูกไหมก็ต้องเจ็บอะไรเงี้ยแต่คืออ้าวหล่อนเคยโดนหรอ
เอาดีๆ เออ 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 เวลาหล่อนนัดกับผู้ชายอ่ะ
ฉันก็นัดตรงๆ
หล่อนจะฟิลยังไงหล่อนจะทำเสียงยังไงแบบสวัสดีครับนู่นนี่นั่นปะ
ไม่นะฉันก็โทรไปอะไรเงี้ย
ลองทำดิ
ฮัลโหลเบอร์ใครอะอะไรเงี้ยแต่เบอร์ใครต้องถามตอบกลับมาอยู่แล้วเป็นเราเราก็ต้องตอบกลับมานะแล้วโทรหาใครล่ะ ฉันก็ชอบแบบอ๋อโทรหาคนเนี้ยแต่ฉันเป็นคนปุบปับฉันก็บอกแต่ฉันไม่พิมพ์คำว่าฉันก็เป็นหลอกล่อ มานั่งเล่นห้องเราไหมอะไรเงี้ยแต่ฉันน่ะชอบลงทุนกับผู้ชายเรื่องอะไรพวกเนี้ยคือฉันน่ะเป็นคนที่ แฟร์อยู่แล้วไงฉันก็ชอบไปหาได้จะเอาอะไร
เนี่ย เป
อะไรอย่างเงี้ยอีดอกเรื่องราวพีคเนี่ยมี2เหตุการณ์
สุดกูบอกเลยว่าสุด เอาเล่า
จำได้เลยครั้งแรกที่ลุกแต่ไม่ขอบอกว่าตอนไหนจำได้ฉันเจอในแจ็คดีเมื่อก่อน Hornet ไม่ดังนะคะที่บอกเลยเมื่อก่อน Hornet ไม่ดังคนเนี้ยที่แจ็คดี
อืมเล่า
หล่อนรู้ไหมว่าเมื่อก่อนคนเล่นมันไม่เยอะเหมือนสมัยนี้ไงสมัยนี้เดี๋ยวนี้2
เออเออ
โลก็คือเต็มที่ก็คือ search แบบมันก็เต็มแล้วเพราะคนเล่นเต็มทุกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นฉันยังเรียนมัธยมอยู่เลยฉันยังเรียนม.ปลายอยู่เลย
เออ เออเออ อ่ะ โอ้ย เออเออเล่า
ฉันอยากลุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันก็คุยดีลเดิลกันเสร็จฉันก็หลอกล่อผู้ชายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยฉันขับรถผู้ชาย30
เออ
โลก็เลยขับรถนะไปโรงแรมย่านมหาชัย
เออ
สมุทรสาคร
สุดว่ะ
ก็พาผู้ชายเข้าโรงแรมจ่ายตังเองด้วยค่ะผู้ชายจะจ่ายนี่บอกว่าปะไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวนี้จ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ปฏิกิริยาที่ฉันเป็นแล้วผู้ชายแปลกคือยังไงรู้ไหม
สุด เออ ยังไง
ฉันใส่ถุงเท้า ก็สงสัย
เออ
มึงก็ใส่ถุงเท้ามึงเป็น feel ญี่ปุ่นแบบว่าที่เสร็จอะไรเงี้ย
อืม
ผู้ชายก็อาบน้ำแล้วมันมีอ่างผู้ชายก็เปิดน้ำอ่างผู้ชายอ่ะก็ชวนฉันลงอ่างฉันก็เดินไปฉันก็ลงอ่าง
อืม เออ
สิ่งที่ผู้ชายตกใจแล้วพังงะขึ้นมาคืออะไรรู้ปะ
อะไร
เธอทำไมเธอไม่ถอดถุงเท้า
ใช่ไหม
ผู้ชายก็สงสัยว่าฉันลงไปในอ่างน้ำเนี่ยฉันยังไม่ถอดถุงเท้าเลยฉันไม่ถอดฉันก็เดินออกไปข้างนอกเนี่ย
ทำไม เออ
ผู้ชายมันก็สงสัยสังเกตสังกาไง
เออ
จนจังหวะที่ฉันน่ะเดินออกมาฉันถอดถุงเท้าแล้วใส่รองเท้าหนังอะไรอย่างเงี้ยคือเฉลยคืออะไรรู้ไหม
ว่า
คือฉันทาเล็บ สีแดงจ้าสีแดงเลือดหมูจ้าเล็บเจลด้วยจ้าตอนนั้นจ้าเป็นเล็บเจลใหม่ๆเลยจ้าแต่ผู้ชายไม่รู้นะ
อืม
ก็คุยกับผู้ชายคนนี้นานอยู่พอสมควรนะก็มีอะไรกันค่อนข้างบ่อยนะ
เออ
มีอีกเรื่องนึงเรื่องนี้เป็นเรื่อง talk of the town ก็เลยทางวงการจะรู้จักจะต้องรู้จัก
เออ เออ
น้องข้าวโอ๊ตเป็นลูกสาวฉันเองค่ะ
เออ
แต่ความเฮี้ยนี่ก็คือเรียงกันมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ชื่อน้องข้าวโอ๊ต
ยังไง เออ
อีโอทีเนี่ยก็เล่น Hornet ฉันก็เห็นแล้วแหละฉันก็แกล้งโหลดเป็น
อืม
account ไม่ใส่รูปคนที่เล่น Hornet จะรู้ดีว่าเล่นแบบ
เออ
account ไม่ใส่รูปมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ฉันก็แกล้งแอปว่าเป็นคนเนี้ยไป
เออ เออ
ก็คุยกันฉันก็ส่งรูปไป
เออ
อีโอทีก็แกล้งทักมาไว้ปะ
เออ
เธอเราเหมือนเจอเธอตอนขึ้นลิฟต์เลย
เออเออ
ขึ้นลิฟต์พร้อมกับเธอ กูก็นึกขำในใจแหละว่า
<laughs> เออ
มันจะเคยเห็นได้ไงในเมื่อฉันไปหารูปคนอื่นก๊อปรูปคนอื่นเขามาอะไรเงี้ยฉันก็แกล้งอีโอ๊ตว่าเนี่ยเราอยู่ตึกเดียวกับเธอเลยอยู่ชั้น7
เออ เออเออ เออ เออเออ
เธอมาหาฉันสิอีโอ๊ตชีก็เสร็จสับเลยชีก็มาบอกพวกฉันนะว่า
เออ
เจ๊เดี๋ยวมานะ เจ็ดกระชงก่อนอะไรอย่างเงี้ยเสียขึ้นไปชั้น7 ฉันก็ไม่รู้ว่าชั้น7มีห้องอะไรมั่งฉันก็ตู่ห้องไปนางก็ไปยืนหน้าห้อง
เออ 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 เออ
นางฉันไปยืนหน้าห้องฉันก็แกล้งนางไว้รู้ปะ
เออ
พิมพ์ไปหานางว่าเธอมายืนหน้าห้องเราใช่ไหม
เออ
โยศก็ตอบว่า
เออ
ใช่ฉันก็เลยบอกว่าเธอหน้าเป็นสิวใช่ไหม โย
เยี่ย
อีโอก็บอกว่า
เยี่ยมมาก
โยก็บอกว่าใช่ฉันก็พิมพ์ตอบไปว่า
เออ
แบบเธอไม่โอเคเลยอ่ะเราขอโทษนะที่ต้องเลื่อนนัดเธออะไรเงี้ย
เออ เยี่ยมมาก
โยแล้วก็เป็น feel หน้าเสียแล้วก็พิมพ์ไลน์กลับมาว่าแบบเธอทีหลังถ้าไม่พร้อมก็บอกนะชีก็มาเคาะประตูห้องฉันก็ขี้อยู่ในห้องน้ำนางเปิดประตูห้องมานางก็ทำเสียงโอ๊ยอีดอกเจ๊
เออ เออ
ไปเจอผู้ชายมาผู้ชายเปิดประตูห้องออกมาเนี่ยนะ
เออ เออ
ผู้ชายฟันเฮียมากหนูแทบบอกผู้ชายเลยว่า
เออ
go to dental เธอแบบ
เออ
กูก็ขำขึ้นมาจากในห้องน้ำเลย
เออ
โยศชีก็ถามว่า อีเจขำอะไรวะอะไรเงี้ยฉันก็เลยบอกว่า
เออเออ
อีดอกก็มึงรู้ไหมผู้ชายที่มึงคุยน่ะ
เออ
คือกู เรื่องหน้าซิดเป็นไก่เลยค่ะก็เป็นเรื่องเฮียเรื่องหนึ่งที่แบบว่าหัวล้อ
เฮีย เอาดีๆ
แชมป์ มาเพนเวส แชมป์นี่ชีมาแล้วจ้าชีมาแล้วจ้า
มัน L L
มาแล้วจ้ามาเรียกมาแอลค่ะ ผู้ชายมากรุงเทพของ
พอเลยเจ๊ไก่
ของเลยค่ะเดี๋ยว
ก่อน
สวัสดีค่ะ
你好你好
No.
ขึ้นมาอุ้ยคนเรียกจอดก่อนเรียกมาเร็ว เธอมานี่ก่อนเธอมานี่ก่อน เมื่อ EP ที่แล้วค่ะคนนี้ชื่อหมี
เข้ามานี่ดิเข้ามานี่ดิ
เข้ามา ออกกล้องก่อนออกกล้องออกกล้องก่อนมาออกกล้องเร็วๆมองกล้องออกกล้องเร็วๆแป๊บเดียวเอามาแป๊บเดียวไม่ออกไม่ออกก็ได้มาเร็วๆ
ทำไมมา
อีดอกเห็นกล้องแล้วทำเป็นหนีมันรู้ว่ากูจะกอดมันไง สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ยังไงครับ ชื่อหมีครับ
เราชื่อฟ้านะ อยู่หอไหนอ่ะ
เดี๋ยวไม่มีหอเลย
ห้องเราว่างนะเลยเว้ยถอดเสื้อสิเดี๋ยวเว้ยมีเมียแน่มีสปอนเซอร์เข้าเว้ยแน่ เขาบอกว่า
เยอะมาก
เว้ยใหญ่